สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาต้มสมุนไพรช่อฟ้ากันนะคะ สมุนไพรช่อฟ้าช่วยดีท็อกซ์ขับของเสียนะคะสำหรับใครที่มีอาการ ขับถ่ายยากนะคะ เป็นริดสีดวงนะคะ แนะนำเลยตัวนี้สมุนไพรช่อฟ้าค่ะ ช่วยขับออกนะคะ ได้อย่างดีมากเลยนะคะ ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้น วิธีการต้มนะคะ ก็ง่ายๆเลย นำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ สีขาว แล้วก็นำต้มได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ช่วงแรกๆ เราจะใช้ไฟแรงนะคะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วเราก็จะใช้ไฟปานกลางค่ะ ต้มอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือจะต้มนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ ยิ่งต้มนานนะคะ ตัวสมุนไพรเขาจะออกดีมากๆเลยนะคะ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้สมุนไพรเย็นค่ะ แล้วไปกรอกใส่ขวดที่สะอาดนะคะ แล้วก็ไปแช่ใส่ตู้เย็นนะคะ ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ไม่เพียงแต่สมุนไพรจะช่วยให้ ดีท็อกซ์ขับของเสียแล้วนะคะ ไม่เพียงแต่อาจจะทำให้ลำไส้สะอาดแล้วนะคะ ผลพลอยได้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่วยสลายไขมันนะคะ เบาหวานลด ความดันลด ปวดหัวปวดไมเกรนหายนะคะ คุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็ดื่มได้นะคะ ทำให้น้ำหนักนะคะ ลดลงนะคะ ลดลงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยสลายไขมันนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย อาการปวดข้อปวดเข่านะคะ หายนะคะ ผลพลอยได้เยอะมากเลยนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ กรดไหลย้อนก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเกาต์นะคะ กรดยูริกก็ลดลง ผลพลอยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ เขาเป็นสมุนไพรที่ช่วยดีท็อกซ์ขับของเสียค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ที่เป็นริดสีดวงนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ ใครสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ ก็สามารถ ดื่มได้เช่นเดียวกันนะคะ อายุ 60 70 80 ก็ดื่มได้นะคะ ให้ดื่ม1แก้วก่อนนอนนะคะ เป็นแก้วเป๊กเล็กๆนะคะ ถ้าขับถ่ายเยอะก็ให้ลดปริมาณในการดื่มลงได้ค่ะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะให้ขับถ่ายดีกว่านั้นก็สามารถ เพิ่มปริมาณในการดื่มได้เลยนะคะ ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้น ดื่มเวลาไหนก็ นอนเวลาไหนก็ดื่มเวลานั้นเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ากะนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ นอนตอนไหนดื่มตอนนั้นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ สะดวกดื่มตอนไหนนะคะ หรือสะดวกเข้าห้องน้ำตอนไหนนะคะ ก็สามารถดื่มได้เลย ใช้น้ำ3ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าอยากให้รสชาติที่เข้มข้นนะคะ เราสามารถลดปริมาณน้ำลงนะคะ ในขณะที่เราต้มนะคะ ก็สามารถลดปริมาณน้ำลงได้ค่ะ วิธีการต้มก็แบบนี้ค่ะง่ายๆนะคะ ต้ม 30 นาทีขึ้นไปนะคะ ยิ่งเคี่ยวนานนะคะ ยิ่งต้มนาน ตัวสมุนไพรยิ่งจะออกดีนะคะ 1ห่อต้มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ รสชาตินะคะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติและช่วยทำให้การทำงานดีขึ้นมากๆนะคะ เห็นผลตั้งแต่แก้วแรกเลยนะคะ ห่อละ 150 บาทเท่านั้นค่ะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทนะคะ โปรโมชั่นให้นะคะ 4 ห่อ 600 บาทจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทาง 620 บาทค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ